มี400 บาทก็มีครับตัว นี่องค์นี้400 บาท องค์นี้500 บาท
ยังเล็กกว่าอีกอะ
เล็กกว่าครับผม
เอื้อ สีเลย โอ้เป็นเลี่ยมทองเนาะ
โอ้คือสิฝังใจนำ ลูกบอลนี่แรงเนาะ
มันนางงาบงาบงาบอยู่
อืม เออ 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 ตายแล้วตายอีก ไม่น่าเกิดมาเป็นลูกบอลเลย เออ เกิดเป็นลูกบอลก็ไม่เสียหายหรอกแต่ว่าอย่ามาเกิดเป็นของไอ้บัวบาน นะฮะเจ้าของลูกบอลถ้าดูอยู่นะครับ ลูกบอลของคุณนะครับได้เสียชีวิตลงไปแล้วสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้กลับประจวบ
อ๋อได้ครับผมดูการแสดง
ไม่ได้ดูหรอกเพราะ
โอ้ไม่ได้ดูเลย
13 ชั่วโมง
13 ชั่วโมง
ใช่ ถึงว่าพี่จะฝากเบอร์มา
ครับได้ครับ มาเชิญ ได้ครับผมได้ครับ
เป็นบ่อบาดาล1,000
ช้างตกงาน ครับผมได้ครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ไปก่อน
ครับผมครับสวัสดีครับ
กลับประจวบเลยมัน13 ชั่วโมง
มาถือกล่องหน่อย
ไม่ทันหรอกหลานขับรถไม่น่าจะไหว 13 ชั่วโมง
อันนี้ใบละ 250 บาทค่ะทุกแบบเลยค่ะ
อยู่บนเขา
บัวบานฆ่าบอลครับ
ป้าเอาใส่กางเกงป้าไว้ก่อน
พี่เป็นหัวหน้าสาขาเขียนอะไรดูข่าว ทีนี้แบบที่ไม่เข้าไป
บุหรี่เรือแบบบักเก็ตบ่
ยายพี่ต้องผ่าน
หนูออกมาแล้ว
จากที่ทำงาน ถึงว่าดู YouTube มีประโยชน์มากเลยกับการที่เราทำให้รู้จักนิสัยช้างเราก็ระวังช้างช้างป่าทั้งหมดเลย ได้มาดูนี่มันชื่นใจแล้วถึงไม่ดูการแสดงก็ได้มาเจอช้างใกล้ๆโอ้ดีแล้ว ยังชมเลยว่าที่นี่วัฒนธรรมดีมากเลยถือว่าสอน เหนื่อยหน่อยเนาะเนาะ10 เป็น10กว่าวันนะเหนื่อยหน่อย แล้วตกลงหญ้าที่นู่นโดนขโมยแล้ว พรุ่งนี้กลับไป
ลองให้พี่เขาวัดดูก่อน เผื่อ M เราเล็ก M ชายบ่
สู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะ <laughs> โอเค เราก็กลับกันเนาะค่ะเราบอกพี่เรานะคะค่ะขอบคุณมากค่ะจับ โอบานทีก่อน
ได้ครับผมได้ครับ
โอบานครับ กลับนะลูกกลับนะ
เอานะฮะสวัสดีท่านผู้ชม 200
ป้าใส่กางเกงป้าไว้ก่อนได้ไหม
กว่าท่านนะครับโอ้โห
ป้า ลืมบอก
จดไว้จดไว้
ผู้หลายปลาหมึกมดผู้หลาย
เอาโหตายตาย ตายตาย ตาย ตายลูกตาย อ้าว มันแตกแล้วลูกพอได้แล้ว ไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์หรอก ดูไอ้พลอยบอกเฮ้ยของผมนั่นน่ะ ทำแตกได้ไงนั่นมันของผมพี่บัวบานนี่จริงๆเลยโอ้โหลมออกฟี่ๆเลย ดูท่านผู้ชมครับลมออกฟี่ๆเลย โอ้โห น้องพลอยบอกจอบอลข่อยมาได้ข่อยเนี่ยตกบัวบานไม่เห็นน้องข่อยแตกอีกแล้ว โอ้ยมูเจ้านี่คือให้มันเฮ็ดแตกข่อยสิได้ยังเล่นทั้งบอลใหญ่บอลน้อยเมื่อวานบอลใหญ่ของน้องพลอยก็แตกนะครับ พลอยบอกโตเจ้าโตดีเลย เอาไปให้มันเล่นนะ บัวลูกมันตายแล้วลูก กลับศูนย์ให้บัวบานฝึกเตะบอลเด้อ บอลตายแล้วลูกพอได้แล้ว เออ ไปให้น้องเล่นเนาะโอ้ไม่ให้ครับ ไม่ให้น้องเล่นครับเหยียบอยู่นั่นแหละครับเหยียบแล้วเหยียบอีกครับ เหยียบ สงสัยจะ ชุบชีวิต ไอ้นี่เรามั้งนี่ โอ้โหโอ้โห ซื้อมาให้หนูคือเลยพ่อโอ้โหนี่มีเหยียบโชว์น้องอีก มีเหยียบโชว์น้องอีก นี่ของมึงเป็นบอของบักพ่อยบ่นี่ของบักพ่อยเป็นบอของไปกระตามบ่สน ของผู้ใดก็ตามบัวบ่สน ของผู้ใดก็ตามเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ามานักเลงเด้อบักพ่อย จัดเลยนะนี่ อุ้ยเหยียบมิดเลยท่านผู้ชม โอ้ของผู้ใดก็ตามบ่สนเหยียบ เหยียบอีกเหยียบซ้ำเติมเหยียบซ้ำเติม ซ้ำเติม เหยียบ เหยียบเตะเนี่ยเตะเอามาพ่อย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 มาเอาพ่อยพ่อยพ่อยมาเอาไหม นี่เอามาให้บักลาเนี่ย พ่อยมาเอาพ่อย ดูนะฮะผมจะลองเข้าไปแย่งน้องบัวบานดู จะได้ไหมครับท่านผู้ชมดูนะ <laughs> หวงด้วยนะเอ้ยเหยียบไว้เลย หวงนะท่านผู้ชม หวง เอ้ยอุ้ยเอาขาหลังเหยียบแล้ว โอ้โหนี่ฆ่าขาหน้าให้พอ ต้องฆ่าด้วยขาหลังอีกโอ้โห จวดจริงๆเลยน้องบัวบาน อ้าวไปไหนละลูกบอลผม เตะ เหยียบ เตะเหยียบ เตะ เหยียบ เตะ เตะโอ้โหคึกขนองครับ เหยียบไปลูก แต่ฟาดเข้าไป เอ้ยปะ แน่ผู้นึงเอาขึ้นผู้นึงเอาลง เอา โอ้โหมิดเลยครับท่านผู้ชม สงสัยโกรธมั้งโกรธว่า เขาไม่ให้เตะบอลเขาให้เป็นโก นะฮะก็เลยโชว์ศักยภาพว่าตัวเองเนี่ยเตะบอลได้ครับนะไปทำอะไรกับแม่อีกฮะทำอะไรกับแม่อ้อนอีก เออ ควานสิงห์ อะไรเนี่ย ควานสวัสดีตอนเช้าควานสิงห์ น้องบัวสุดเหรอ สวัสดีครอบครัวช้างนะครับสวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีที่รักของบัวบาน โอ้โห รู้สึกว่าจะอะไรอาวรณ์กับ นี่อันนี้ตายก่อนเพื่อนนะฮะ นี่อันนี้ตายก่อนเพื่อนเลย เอา เอาอันนี้เอามาตายเพิ่ม เอาอันนั้นตีกันแล้ว โอ้ยทั้งกัดทั้งเหยียบอ่ะเอ้าโอ้โหดูโอ้โหดูเพชรฆาตครับทั้งกัดทั้งเหยียบเลยพี่น้อง ตายแล้วตายอีกตายทั้งสองทุบ เหยียบแล้วเหยียบโอ้ฟี่โอ้โหเหยียบพ่อยบอกให้บักลาเล่นน้ำเน่จักอันสองอัน โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ยเอามาให้น้องพ่อยเล่นน้ำแน่ไอ้บัวบานบอกูบ่ให้โอ้บัวบาน <laughs> บัวบานบอกโอ้โหสุดยอดเลย บ่ให้ดอก เดี๋ยวผมจะไปลักไอ้บัวบานเล่นนะครับโอ้โหพอจะไปลักแล้วมันเหยียบไว้เลยท่านผู้ชมโอ้โห ให้ลูกเล่นให้น้องเล่นนะลูก บัวบาน น่ะดูมายืนไขว้ขวาแบบเท่ๆอีก ห่วงน้องอีกนะนี่ ไปอย่างมันตบเร็วป่ะ ฮะ ไปใส่เหรอคน ฮะ สีพ่อ <laughs> หางบัว ตรงสวยใช่ครับ คือช้างเชือกนี้สวยมากครับ โอ้ย ทั้งกัดทั้งเหยียบทั้งแทงเอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป เดี๋ยวแบ่งให้น้องหน่อยนะเนี่ย แบ่งให้พ่อยเนี่ย เอาให้น้องหน่อยนะลูก อย่ามาแหย่มเด้อพ่อยอย่าเด้อ ของอ้ายเด้อพ่อย ห้าม ลูกบอลทุกลูกเป็นของอ้ายเบิด ขันของโตอยู่น้ำโต ของอ้ายต้องอยู่น้ำอ้าย ดูนะฮะ ดูฮะดูอันนี้อันนึง <laughs> อันนี้อันนึงถ้ามี4ลูกนะฮะเขาก็จะเหยียบทั้งหมด4ลูกฮะ อะไรครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห เออดูหวงอีกโอ้โหหวงอีก หวงน้องอีก เออเจ้าเออเจ้า พ่อแล้วลูก เหมือนกับ ไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ย <laughs> ก็ควรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเขาเป็นช้างที่รุนแรงนะครับ ไม่มีเพื่อนเล่นนะ ก็เลยได้เล่นกับลูกบอลแทนมาดู คือไม่รู้ว่าจะไปสรรหาซื้อลูกบอลแบบไหนที่มัน ไม่แตกครับ สงสัยต้องซื้อลูกเบตองนะ ปะ ภูเขาเอาขึ้นอาจจะคล้องกับเอาภูเขาเอาลงอาจจะคล้องก็เอาขึ้น มันต้องไปซื้อลูกเบตองมาให้ได้ละลูกเหล็ก อะไรพวกนี้นะฮะถึงจะไม่แตก ช้างอะไรเล่นทีเดียว2ลูก เออ ดูเป่าแล้วฟุบฟับฟุบฟับ นี่เหมือนเด็กเลย โอ้โห ลูกโบลิ่งอ่ะ ได้ครับเดี๋ยวจะลองหาซื้อดู เป็นลูกโบลิ่งมัน ซื้อแถวไหนน้อยเนาะ ลูกโบลิ่งเนาะ น่าจะไม่แตก ลูกนิมิตโอ้โห ลูกนิมิตพ่อคุณ แล้วผมซื้อลูกนิมิตมาเลย <laughs> ฝังได้ไหมครับ ฝังตรงไอ้บัวบานอยู่ได้ไหมครับท่านผู้ชม ปิดทองแล้วก็ฝังลงไปเลย อยู่ในห้างใช่ไหม แต่ก็ซื้อใหม่เนาะไม่เป็นไร ซื้อมา100 ลูกนะฮะให้เล่นในครั้งเดียวให้เล่น100 วันก็แตก100 วันครับท่านผู้ชม ให้ที่ชนะสื่อ ลูกละ100 200นี่โอ้ยบักขี้ดื้อเอ้ย หัวคนที่แตกแทน <laughs> ใช่ฮะว่าฟาดใส่คนนี่ อ้าว กัด ก็ดีเหมือนกันนะเอาให้เขาเล่นนะฮะเขาไม่ค่อยสนใจคน ถ้าไม่มีอะไรเล่นนี่เดินวนเนี่ยฮะสนใจคนเนี่ย เดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทั้งขาบเนาะทั้งขาบทั้งตีพี่น้องเอ้ย ปะปะปะ นั่น
มืดรอเลยเนาะคนนึงอุตส่าห์ถู
โอ้ เอาไปให้น้องแล้วเร็ว พลอยพลอย มาแล้วพลอยมาแล้ว
เอาเร็ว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 เออเดี๋ยว
เว้ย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 เหยียบอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โห ได้แบบพี่เลยโอ้โห โอ้โหอ้าวแข่งกันเหยียบ เล่นอันดีบ่เล่นอันมูซูนี่ เล่นอันบ่ดีแหละอ้าว อ้าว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  อ้าวบ่พอใจแปง ติดงาไหมไม่ติด เหยียบ <laughs> นี่ก็ไม่เบื่อครับ นี่ก็ไม่เบื่อเลยอันนี้ก็เหยียบเหมือนกัน ได้แบบลูกพี่เลยเป๊ะเลย ตายแล้วตายอีกเขาอะ <laughs> ตายจากไอ้บัวไม่พอมาตายกับไอ้พออีก โอ้โหตายแล้วตายอีกครับท่านผู้ชม โอ้โหโอ้โหดูกินละกินละ <laughs> เอาโอเคครับเดี๋ยวผม เลิกถ่ายวิดีโอครับควานจะทำความสะอาดบนหลังน้องบัวบานนะครับจะแต่งตัวแล้วขอบคุณพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามช่องพลายบัวบานช่องบัวบานแฟมิลี่นะฮะอย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องน้องช้างผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ